สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับผมสุธาดีนายดีนะครับ วันนี้เรามาถ่ายทำ ที่ส่วนหนึ่งกับที่ว่าเกษตรกร ได้นำผลิตภัณฑ์คือ ปุ๋ยน้ำทางลำต้นนะครับ นะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นปุ๋ยน้ำเห็นผลเร็วโดยที่ไม่ทำให้ต้นยางโทรมซึ่งเกษตรกรนั้นได้นำมาใช้แล้ววันนี้นะครับเรามาติดตามนะครับติดตามผลนะครับว่า มันเป็นอย่างไรนะนะครับท่านผู้ชมก็ตามผมมาเลยนะครับนะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับนะ พี่ตัดส่วนนี้ไหมครับ
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของเองไหม
ลูกยางครับ
ลูกยางใครเจ้าของครับ
คุณสมพรครับ
อ๋อคุณสมพรคุณสมพรสวัสดีครับ
ครับผม
คุณสมพรครับถามนิดนึงเมื่อก่อนนี้ส่วนคุณสมพรมีปัญหายางไม่ออกนะ
ครับมีปัญหาคือ หน้ายางมันเปลือกมันแข็ง
เบื่อมันแข็งนะ
ครับ ถึงยางมันเลยไม่ทำไมไม่ออกอะครับ
อ๋อยางไม่ออกไอ้แข็งไม่แข็งเดี๋ยวผมถามคุณตัดว่าแข็งไม่จริงพี่
แข็งครับ
แข็ง
พอใจเลยครับนิ่มครับ
นิ่มนะโอเคนะแต่ว่าเดี๋ยวนะครับนั่นก็คือคุณสมพรคือเจ้าของสวนนะครับและถึงกรณีคือคุณติตัดนะครับ เมื่อก่อนมีปัญหาในเรื่องของ ยางไม่ออก
ครับยางไม่ออก
นะ ไม่ออกสักเท่าไรนะ วันหนึ่งกี่โลได้
ก็ ตอนนั้นก็ได้ประมาณ60 ถึง 70โล
60 ถึง 70โลมีหลักฐานชูไหม
นี่ครับ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมให้ดูนะท่านผู้ชมดู
นี่ครับ
ลองซูมมาที่กับลอง
นี่ครับ
ว่าจริงไหมที่คุณสมพรแรงว่ายางไม่ออกนะ60 ถึง 70นะเปอร์เซ็นต์เท่าไรคุณสมพร
ตอนนั้นเปอร์เซ็นต์32 33ครับ
32 33นะ ถึงที่นี่พอหลังจากชายนะครับมันเป็นปรือมั้ง
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับออก
ดีขึ้นในเรื่องไหนครับ
มันทำให้เปลือกมันอันดับแรกคือเปลือกมันจะนิ่มก่อน
อ๋อเดี๋ยวถ้าเปลือกนิ่มเดี๋ยวผมตามน้อง
ครับ
เปลือกนิ่มมันจริงไหมน้อง
จริงครับ
คือด้วยความรู้สึกนี้ก็คือว่า หลังจากที่เราใช้ทาไป1 วันก็คือเปลือกนิ่มเลย
นิ่มครับตัดหายครับ
ตัดหายนะ
ครับ
จากเดิมนี้
ครับ
แข็ง
ครับครับ
ต้องรับมีดบ่อยไหม บ่อยนะโอเคนี่ก็คือ ส่วนปริมาณนะครับปริมาณเพนบอ60 ถึง 70นะครับเร็วหลังจากใช้ไปเร็วปริมาณครับ
ก็รู้สึกว่าออกไปเท่าตัวครับประมาณ100 ถึง100 วันลูก
โรยว่าลูกท่านผู้ชม
ครับ
นะก็ดูนี่นะ นี่ก็คือของเมื่อวานนะครับเมื่อวานเช้าเลยนะครับเราไม่ได้มาใต้ทำนะฮะ
ออกตาม
ออกนะท่านผู้ชมนะดูนะครับนะ เดิม ตัวนะก็อยากทื่อๆนิดนึง
ครับ
เดิมนะครับ ก็คือว่า60 ถึง 70 โลนะท่านผู้ชมดูนี่ครับ นะ 68 โล ก้อนชายเมื่อวันที่ ใช่ไหมวันที่
วันที่สาม
วันที่ 3 เดือนตุลา
3 วันที่ 3เดือนตุลาวันที่3นะฝนมันตกบ่อยถูกไหม
ครับ
เราก็หยุดไปนานนะครับ
ครับ
พอเปิดกรีดมันก็ธรรมดาแต่ไม่แต่วันแต่หลังจากชายนะครับท่านผู้ชมดู นะ มันปรากฏว่าได้นำยาง101 โล โอ้โห เพิ่มมาเท่าตัวจริงเมื่อที่ผมว่าไหม
ครับผม
ครับท่านผู้ชมอย่าตกใจอย่าคิดว่าเป็นสั้นเร่ง นะ เราดูที่เปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์เดิม 33% นะท่านผู้ชมดูนะครับ 33% นะ อ่ะก็ให้คุณพีชีดีว่าเอา 33% ดู อ่ะ 33% ลังชายครับ อ่ะคุณนพลชีดิ ลังชายไอ้กลองเลยอ่ะคนละคนกัน อ่ะลองซูมตามนี้ลังชายแต่ไรครับ36ครับ
36%
ถ้าเป็นสั้นเร่งท่านผู้ชม เปอร์เซ็นต์จะไม่ได้เลย นะครับ จะไม่ได้เลยเพราะอะไรครับเพราะว่าน้ำเลี้ยงมันออกมามากน้ำมันจะมาปนกับน้ำยาง นะครับจำใจเคยว่า ไอ้ปันปือนะครับเราเล่ที่หนึ่งเบื่อแข้งไม่แข้งสอง การหยุดไล่น้ำยางปันปือผมตามนิดนึงนะครับตอนนี้ก็คือเก็บเสร็จแล้ว
ครับ
นะปกติเราเก็บป่านนี้ไหมนะครับ
ช่วงนี้ครับ
ตรงนี้นะ
ครับ
ถึงที่นี้เรามาดูนะครับอ่ะ ให้ชูตะกี้ชูกลองนิดกับนี่ครับนี่ก็คือที่หลังจากจ่าย
หลังจ่ายครับด้านนี้ด้านขวาก็กดจ่ายครับ
นี่ นะครับท่านผู้ชมดูนะ เนี่ยที่มันเพิ่มมาจาก68 69มาเป็น101 โลนะครับและเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปครับ